รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทถนัดศรีแอนด์ซันคอนซัลติ้งจำกัดและ เครือเบทาโกร บริษัทไทยเทพรสผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน บริษัทโอลีนจำกัด บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด เสนอ หมึกแดงโชว์ ช่วง Food Focus สนับสนุนโดย หมูอนามัยเอสเพียว มาตรฐานใหม่ของการบริโภค โอลีน อยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง ร่างกายที่แข็งแรง น้ำปลาทิพรส น้ำปลาแท้ชั้นคุณภาพที่หนึ่ง กะทิพาสเจอไรส์และกะทิ ยู เอส ที ตราอร่อยดี หัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาหาความจริงแล้วมาดูเรื่องมะพร้าวน้ำหอม และผมยืนอยู่กับคุณป้าประสบศรีคุณป้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นน้าดีกว่านะ
อ่า
อ่าอันน้าผมอยากจะรู้อย่างหนึ่งว่า รู้ได้ไงว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวน้ำหอม
เวลาเอามาปลูกเขาก็รากหอม
เราเอาไอ้ตัวมะพร้าวเนี่ยมามาเพาะพันธุ์ซะก่อนใช่ไหมครับ ก่อนที่จะก่อนที่
ถากหัว
อาดหัว
แช่น้ำ
แช่น้ำแล้วไง
อ่า
แล้วหลังจาก
แล้วก็เอาขึ้นมาที่ปลูกเขาก็มีขี้เถ้ารอง
ฮะ
เอาไปวาง
อ๋อเอาไปวาง
อ่า แล้วก็รดน้ำอ่าเขาวางบนหลังร่องกันเนี่ย
แล้วก็ทำร่องอย่างเงี้ยที่เราเราอยู่ในสวนเนี่ย กระบอนบาน
ก็เอาขี้เถ้าเทไว้
แล้วเสร็จแล้วต้องใส่ปุ๋ยหรือเปล่าฮะข้างในข้างใต้
เขามีฉีดยา ถ้าไม่ฉีดบางทีมันจะเป็นโรค
เอาลงไปปลูกแล้วเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงจะมีผล
สามปี
ฮะท่านผู้ชมกว่าจะได้กินนี่สามปีนะผมว่าโอ้โหมันนานนะ
สามปี อ่า นานก็ถึงบอกนะ ตัดไม่ ถ้ามันไม่จำเป็นก็อย่าไปตัดมันทิ้งนะ
สามปีเก็บผลได้อยู่ได้นานเท่าไหร่
โอ้โห เป็นสิบปี
เอาผลมาเนี่ยมีคนมามามาซื้อที่นี่เลยหรือเปล่า
มี
อ๋อมาเอาเอามาซื้อเรียบร้อยเลย
มีพ่อค้าเขามาซื้อ
นะครับ
เขามาขึ้นเอง
แล้วก็
เขาหาลูกน้องเขามาแล้วเขาก็มาตัดมาขึ้นแล้วก็ขนขึ้นรถไปแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องเราไม่ต้องทำเองเลย
เราไม่ทำทำไม่เป็นทำไม่ได้
เลยครับเดี๋ยวผมขอเอาไปที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ
อะไร จะ
มะพร้าวสิใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปทำกับข้าว
จะอ๋อได้แล้วใครจะขึ้นให้คุณล่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีคนขึ้นให้เองได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรอ่าให้ฟรีเลยอ่า
โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะไปนะผมต้องมอบอ่า ชุดเครื่องเทศ จากห้วนศูนย์ให้ คุณน้าเก็บไว้นะครับมีหัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีพร้อมผ้ากันเปื้อนด้วยนะ
ค่ะขอบคุณ
นะครับ แล้วก็
อ้าว
ไม่ทราบว่าชอบหรือเปล่า
อะไร
ผมมีไวๆมาให้คุณป้าเผื่อเวลาดึกๆคุณป้าหิวไม่ได้รับประทานสักหน่อยหนึ่งนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าดี
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพบกัน
อ่า
กับคุณชายถนัดศรีในครัวนะครับ สาธุ
สาธุโนพันเตใกล้วันวิสาขบูชา
<laughs> ว่า วันนี้เราไปที่สวนมะพร้าวมา แล้วเป็นมะพร้าวอ่อน
อืม
เนี่ยเนื้อมันยังอ่อนอยู่
ใช่
แล้วก็มันแล้วก็หวานแล้วก็อร่อยมากเลย ผู้คนเขาก็ทำ ต้มข่า ต้มยำในมะพร้าวอ่อนทำอะไรต่างๆ
อ่า
วันนี้เราก็เลยจะทะลึ่ง ทำไข่ตุ๋น สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือเอาไข่ เหมือนกับทำ สังขยา
อืม
แต่ไม่มีน้ำตาลไม่มีกะทิ
อืม
เหมือนกับทำไข่ตุ๋นแต่ว่าแทนที่จะใช้น้ำซุป
อืม
มาทำไข่ตุ๋น
เราใช้น้ำมะพร้าว
เราใช้น้ำมะพร้าว นะเราก็เอาน้ำมะพร้าวนี่ใส่เข้าไปในนี้
อืม
แล้วท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ
ก็เอา
รสดีไม่ใช่
เกลือ อะไรล่ะ
ใช้รสดีรสไก่ครับ
อืม
ให้มันเค็ม
ใช่ใช่ที่
ให้มันเป็นของคาว ครับ คนให้เข้ากันครับ นะท่านผู้ชมต้องใส่ ใส่พริกไทยสักนิดหนึ่งนะครับพริกไทยขาวนะครับให้มันหอมนะครับแล้วก็ใส่ ต้นหอมสับไม่ต้องมากก็ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวสีมันจะไม่สวยนะครับแล้วก็เนื้อ
เนื้อมะพร้าว
มะพร้าวใส่เข้าไปในนี้ผมไม่อยากใส่เนื้อเยอะเพราะผมชอบกินแต่ไข่ตุ๋น
ใช่
อ่านะแล้วผมใส่เข้าไปแค่นี้นะครับแล้วท่านผู้ชมก็เทเข้าไปในนี้
เดี๋ยวก็ออกหรอก
ไม่ออกพ่อ
กะไว้ดี
กะได้ดีมากเห็นไหม
เอาเลย
อะโถแล้วก็ปิดปิดขวา
อ่าปิดฝา เอาไป
เอาไปเข้าใน เตาไมโครเวฟนะครับ แรงที่สุดนะครับหกนาที แล้วมันก็จะ ความร้อนมันจะแล้วมันก็จะฟูขึ้นมา เผอิญท่านผู้ชมครับ มันเบื่อมากเลยอ่ะ เขาทำไว้แล้วอีกแล้วล่ะ ถ้าอยากจะให้หน้าเนี่ยให้เห็นว่ามันมันมันสวยแค่ไหนเนี่ยปาดให้มัน ฝาเนี่ยมันใหญ่หน่อย
อ่า
มันได้ได้เห็นได้ ชัดๆแต่เนี้ยท่านผู้ชมดูสิ เห็นปะ แต่ผมเนี่ยว่ามัน ไม่สะใจไอ้หมึกแดงมันผมก็เลยจะทำแบบนี้นะท่านผู้ชมอย่าว่าผมเลยนะครับ นี่นะ ผมต้องตักให้ท่านผู้ชมดูไง ว่าไข่ตุ๋นเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง หอมแล้วอร่อยน่ากินมากๆท่านผู้ชมทำก็ง่าย กินมะพร้าวเข้าไปพ่อ
เออดีอันนี้ดีชอบ
ช่วง Little Chef สนับสนุนโดย บริษัทไทยเทพรสผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูเขาทอง ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวินหรูคู่คุณภาพ ผลิตจากเมลามีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับมอกจากกระทรวงอุตสาหกรรม ไวๆอร่อยถูกใจ ผักกาดดองโรซ่า อร่อยง่ายๆ แค่ฉีกซอง ง่วนศูนย์ พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง คงคุณภาพมากว่า หกสิบ ปี
อุ้ย ลุงอ่านไม่ออกเราอยู่โรงเรียนชื่ออะไรครับ มีใครก็ไม่รู้ว่าอ๋อ กิ๊กกะหลิวโทรเขียนจดหมายมาหาลุงแล้วบอกลุงบอกว่าเนี่ยอยากทำอ๋ออยากรู้วิธีการลวก ใช่ไหม ลวกกุ้ง ให้มันกรอบ ให้มันไม่เหนียวแข็งแล้วฟันติดไปด้วยเดี๋ยวลุงทำให้ดูแต่วันนี้ลุงจะทำยำครับยำถั่ว สิ่งแรกที่ลุงจะทำนะลุงขออนุญาต ลวกกุ้งให้ก่อนนะน้ำเดือดๆนะครับ สะกุ้งปอกแล้วนะเทลงไปตรงนี้เลยนะครับ นะครับแล้วลุงเนี่ยจะปิดไฟเลย นะ ไม่ทำอะไรเลยแล้วลุงคน คนคนคน จนกระทั่งเพราะว่าโปรตีนของกุ้งเนี่ย มันสุกเร็วมาก แล้วก็นี่ เย็นเจี๊ยบเลยแล้วมันก็จะกรอบยำนี่ทำง่ายมากเลย มีอยู่สองอย่างเครื่องปรุงสำหรับทำยำก็คือเครื่องยำใช่ไหม กับน้ำยำเราต้องทำน้ำยำก่อนนะจ๊ะพริก ทำให้มันมันมัน ให้สนุกสนุกเอออ่ะเห็นป่ะกระเทียม โรงเรียนเข้าแล้วครับ น้ำตาลปี๊บถูกต้องเอามาครึ่งหนึ่งเลยลูก อ้าวน้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วลูกต้องกด แล้วเสร็จแล้วหนูเอา มะนาวใส่นิดเดียวนะครับ ครึ่งหนึ่งของน้ำปลาที่เราใส่เมื่อกี้เนี้ย อ๋อใส่เข้าไป คน อีกอย่างหนึ่งที่หนูต้องทำนะครับแต่ลุงทำมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูต้องเอาหมูเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยมาหั่นนะครับของ เอส พี โอ เขาแล้วก็เอาไปลวกหั่นเป็นเส้นๆแล้วเอาไปลวกไม่ได้ลวกหรอกต้มให้มันสุก <laughs> เอาถั่วมาใส่ในนี้นะครับ ครึ่งนิดเดียวนะครับ โอเคครับ หอม เออ โอ้ยลงใส่พวกลูกๆหิวไม่ใช่เหรอ เอายัง อ้าว ฮะหมู ฮะหมู ใส่ฮะหมูเข้าไปแล้วลูก แล้วหลังจากนั้นลูกใส่ พริกแดง นะ แล้วก็ใบสะระแหน่ เลอคะอ้าวเอายัง วางวันนี้ทำตามลุงนะ ชอบกิน
น่ากินไหม น่ากินค่ะ กินเลย นี่คือพลังกุ้ง กินด้วย กินด้วย อร่อยมาก อร่อย
ช่วงครัวคอนโด สนับสนุนโดย โตชิบาเครื่องครัวเพื่อสุขภาพของคนยุคดิจิทัล เครื่องครัวสแตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย อยู่คู่ครัวไทยมากกว่า สี่สิบ ปี ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย วัตถุปรุงแต่งรสอาหาร รสดี ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี บีทาเก้นมีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย ไร้กังวลเรื่องท้องผูกหรือท้องเสีย อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ว่าไง
วันนี้มาแบบสบายๆแล้วครับ
ความจริงแล้วสูตรนี้ดูยากแต่มันไม่ได้ยาก
ไม่ยากอย่างที่คิดครับไข่ตุ๋นหมี่ไวๆไส้หมูสับนึ่งครับนำหมูสับ มาผสม รากผักชี
กระเทียม
รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ
ครับ สับนะครับใส่เข้าไปในนี้
ครับ
เอาหอมสับหน่อยใส่เข้าไปหน่อยไหมครับ
หอมสับนิดนึงนะครับ
ครับ นะครับ แล้วก็ให้มีรสชาติต้องใส่รสดีหน่อยนะครับ
รสดีครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันหอย
ใส่พริกไทยไหมครับ
นิดนึงครับ
นี่ มันลึกล้ำหน่อยนะเนี่ย
เทคนิคมันเยอะครับ
ครับได้เลยครับ แล้วท่านผู้ชมผมขอเพิ่มอะไรสักนิดนึงนะครับ ผมกลัวว่าเวลานึ่งเนี่ยมันจะติด ก้อนเบลอเทอร์เลยคุณน่ะ
เดี๋ยวไม่อิ่มครับขั้นตอนต่อไปคือตอนนี้เราจะมาประกอบกันแล้วครับ
เออเอาไข่ไข่ต้ม
ไข่ไข่ต้ม
หั่นเป็นแว่น
หั่นเป็นแว่นนะครับ
หนาๆหน่อย
ลองที่
ก้น
ก้นถ้วย จากนั้นนำเส้นหมี่ครับ มาลอง
ผมเตรียมให้หมดแล้วนะ เขาแค่พูด
ครับ
แค่โม้
แค่แค่ประกอบแค่นั้นเองครับ
แค่โม้
นี่นะครับทำเหมือนคล้ายๆรังนกอะครับ เวลาเสิร์ฟมันก็จะแบบว่าเป็นถ้วยๆอะครับ
ความจริงแล้วในระหว่างนั้นนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยากจะใส่น้ำมันงาเข้าไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความหอมนะครับ
ครับผม เพื่อความหอม นะครับ
อื
ข้นเชียว
มดีท่านผู้ชมมันต้องข้นอย่างนี้
ครับ
แล้วมันก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับ
กับตัวเส้นหมี่ทำให้เส้นหมี่นุ่ม แต่ละแต่ในขั้นตอนของการที่เราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟเนี่ย
ถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมครับ คือ ต้องมีการปิดปิดพลาสติกแรป
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับเพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวคุณปัญญาก็ชื่อหมึกแดงครับ
<laughs> ถูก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 ครับ ครับต่อครับต่อครับต่อครับอายเขาครับ
นี่รายการอะไรเนี่ย
อายเขาทำอาหารครับ
เออผิดรายการนะเนี่ยแล้วก็เอาไข่นี่ครับ
ครับผม
อุ๊บขอโทษครับ ใส่เข้าไปในนี้ครับ เอ้า
เสร็จแล้วก็แรป
ทำไมต้องแรปด้วย
เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้มันสูญเสียความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความชื้นมัน
ไอ้น้ำมันขึ้นมา
มวลเขาเรียกอะไรนะฮะ วนเวียน
อยู่ด้านไหนเนี่ยเออใช่
ภาษาไทย ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
นี่เขาพูดเองนะครับผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับท่านผู้ชม
ครับ นี่ครับเราทำเสร็จไปแล้วครับ
เห็นหรือเปล่า
ครับผม
ไม่ต้องรอเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอครับ
คราวนี้วางไว้ข้างล่าง ผักกาด หอม สมัยนี้ผักกาดหอมน่ากินมากเลยนะครับ
เอามีดปาดนิดหนึ่งนะครับ
เอาพี่ปั่นนิดนึงนะครับ
วนให้รอบแล้วก็คว่ำเลยครับ
ออกหรือเปล่าออกนะ หนูออกไหม
ออกครับแต่ไข่ไม่ออกครับ
แต่ไข่ไม่ยอมออกเห็นไหม
แต่ทุกอย่างมันมีทางแก้ครับ
โอ้โห